สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยประมาณนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ เก้า ชนิดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างไม่ขมไม่ฝาดนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศอย่าลืมนะครับจัดซื้อจัดหาได้นะครับทั่วประเทศวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับ ไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสือคิมกอลุ่งธนเกียรตินะครับหรือเด่นหนองคายศิษย์ผู้กองหยัดอุดมสุขนะครับนักชกจากจังหวัดหนองคายครับวันนี้เจอทางด้าน บี เอ็ม Fairtex หรือจักรยานมวยไทยหรือกอเสถียรยิมนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเสือคิมกอลุ่งธนเกียรตินะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วน บี เอ็ม Fairtex นะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไป หนึ่งจุดสอง ครับก็ถือว่าซ้อมมาดีครับน้ำหนักขาดไปแต่ว่ารูปร่างลอยกว่าได้เปรียบกว่าครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี่คงไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับทางด้าน บี เอ็ม Fairtex นะครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติกันบ้างครับก็แพ้คะแนนให้กับฉลามดำนายกเอท่าสาลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันภูเก็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับเพชรสังวานสอสมานกาเมนเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน บี เอ็ม Fairtex กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนยอดพนมสิทธินายกอนงเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีชนะคะแนนแผ่นดินหลังพระจันทร์แกลเลอรี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้ หกสิบสาม ที่เวทีมวยหาดใหญ่นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะ ที เค โอ ห้า จิ้งจิกขาวลูกเจ้าพ่อกุมกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน บี เอ็ม Fairtex หรือจักรยานมวยไทยหรือกอเสถียรยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับวันนี้ ผม ออกไปที่ทางด้าน บี เอ็ม Fairtex นะครับถึงน้ำหนักจะขาดแต่ว่าซ้อมมาดีซ้อมเยี่ยมครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงขยันออกอาวุธบูดุดันนะครับเดินถึงตัวเดินให้ไวไปให้เร็ววันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปมวยรองนะครับรองไว้ที่ บี เอ็ม Fairtex ครับไม่มีม้วนเดียวนะครับวันนี้ผมลองไว้ที่ บี เอ็ม Fairtex นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวตามไปดูคู่ที่สองในรายการกันเลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือเทพบุตรนายาปาร์ควิวเก่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจอกับเดโชเล็กปอบริลักษ์นักชกจากสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินครับส่วนทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับซ้อมที่ค่าย มวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็ชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริลักษ์เมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนเดโชเล็กปอวิลักษ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ฝนจางชลบุรีแล้วก็แพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพยัคฆ์อุดรออูดอุดรเมื่อยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดลพบุรีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเดโชเล็กปอบริลักษ์กันบ้างนะครับวันนี้จะมาล้างตาครับมวยคู่นี้ผาดแพ้เป็นชนะแต่ว่าวันนี้ใครอยากเก็บชัยชนะก็ต้องติดตามนะครับฟอร์มหลังของทางด้าน เดโชเล็กนะครับผลัดแพ้ผชนะกับซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนมานะครับเมื่อยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ฝนจางชลบุรีแล้วก็ชนะน็อกเพชรเล็กเกียรติชัชนันในยกที่สี่เมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเมื่อที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดสงขลานะครับ ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออก รองไปที่ มวยสูงยาวเข่าดีอย่างเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะ เอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีเข่าในเหนียวแน่นดักเตะดักแทงบูดุดันขยันออกอาวุธและก็เป็นมวยที่เหลี่ยมดีเชิงดีและกล้าคิดกล้าทำนะครับคิดได้ทำได้นะครับ วันนี้เดโชเล็กปอบริลักษ์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงหรือยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรหรือไดมอนด์เก้าแปดนะครับนักชกจากสงขลาวันนี้เจอทางด้านสุดหล่อสจต้งป่าจีนหรือสุดหล่อออสตึกแดงหรือเพชรเกียรติเพชรหรือสจารุวรรณนะครับซ้อมที่ค่ายสจารุวรรณของเสี่ยแชมป์ที่ นู่นแหละครับศรีสะเกษนะครับ ส่วนทางด้าน ยอดบัวงามนะครับวันนี้ ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ยอดบัวงามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนสุดหล่อสจต้องปาจีนชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนสุดหล่อออสตึกแดงเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนสุดหล่อออสตึกแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดนะครับก็ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็ชนะน็อก เพชรนำชัยสจต้งไปจีนเมื่อสิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนโยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรวลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่สิบสองตุธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสุดหล่อสจต้งปลาจีนกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกเพชรสยามจอพัชริยากีฬาสยามในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชนะคะแนนเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ลุมพินีและก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกคมไผ่สอเสือเพชรเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของงานสุดหล่อสจโต้งปลาจีน สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับเพราะว่ารู้แก้วรู้มุมรู้เชิงกันครับเจอกันใหม่วันนี้ผมมองว่าเบียดเสียดสีแต่ว่าก็แซงเข้าป้ายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าทางด้านยอดบัวงามเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องผิวสาดแข้งแทงเข่าขวาคอแข็งแกร่งและก็เป็นเข่ายัดไส้ มวยฝีมือดีนะครับเชิงชกสูงวันนี้น่าจะย้ำแค้นย้ำชัยไปอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงหรือยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรหรือยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดวันนี้จะคว้าแชมป์จะคว้าชัยชนะนะครับโทษทีจะคว้าชัยชนะกลับบ้านได้อีกหนึ่งครั้งนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูกันคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือไดมอนด์เก้าแปดหรือเพชรดำสอสง่าการช่างนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ วันนี้เจอทางด้าน มีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์หรือเด่นมีชัยสอสุขสำราญนะครับนักชกจากเมืองยศสุนทรหรือจังหวัดยโสธรนะครับซ้อมที่บางกอกอะไหล่ยนต์ครับเป็นศิษย์เอกของนักบินเปรมชัยนะครับก็ถือว่าการฟิตซ้อมมาดีครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้เพชรดำเพชรเกียรติเพชรชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรดำเพชรเกียรติเพชรกันบ้างนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ก็แพ้คะแนนกับมหามงคล เพเบ็ดหนึ่งหกแปดเมื่อสิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่หมอชิด แล้วก็แพ้น็อกให้กับวัชรพล เกียรติชัชนันในยกที่สองวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนก้องเกียรติทอพานสีเก้าเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์กันบ้างนะครับ ก็ พลิกชนะคะแนนเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ราชดำเนินชนะคะแนนไทยสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนดีเซลน้อยสอดำเนินเมื่อที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ลพบุรีครับนี่ครับคือฟอร์มหลังของทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์หรือเจ้าเด่นมีชัยสอสุขสำราญนะครับนักชกจากจังหวัดยโสธรเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงมีศอกอันตรายฟอร์มสดกำลังห้าวกำลังแรงนักบินเปรมชัยบอกว่าวันนี้ ติดตามครับชาวจังหวัดยโสธรวันนี้มีของขวัญมอบให้เลยนะครับ นี่ครับรางวัลครับคว้าชัยชนะกลับบ้านแน่นอนนักบินเปรมชัยมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับลูกพี่บอกว่ามีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ตอนนี้กำลังสดกำลังห้าว มีทุกลูกทุกดอก สูงยาวได้เปรียบ ขวางหน้าดันแทงไม่กลัวครับ เข่าเหมือนกัน ตีกันยันเช้าได้สบายครับ คู่เอกในวันนี้คู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้าน มีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ แล้วก็ฝาก ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ